ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเข็มขัดนะ ตัวนี้จะเป็นเส้นใหญ่นะคะ 1.5 นิ้วนะ โดยประมาณนะคะ ความหนาของเขาตรงนี้นะ ประมาณ 1.5 นิ้ว รุ่นนี้นะคะ หัวเข็มขัดเขาจะเป็นลายซีแบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นลายซีสีดำลมควันนะ เท่มากนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะเขาสามารถกลับสายใช้โดยการเปิดตรงนี้นะคะ ลูกค้าเปิดตรงนี้ออกมาแล้วก็ดึงสายมาแล้วก็กลับด้านนะคะเขาก็กดกลับเข้าไปได้เลยนะ ตัวนี้เขาก็สามารถใช้ได้2สีนะคะ คือสีน้ำตาลคาราเมลหรือว่า สีน้ำตาลกาแฟนะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกนะคะ ว่าไหนอยากใช้สีไหนก็ปรับได้ตามสบายนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เข็มขัดตัวนี้ลูกค้าสามารถตัดสายเองได้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถตัดโดยการ แงะตรงนี้นะคะออกมานะ แล้วก็ดึงสายออกมากรรไกรตัดปกติ แต่ว่าแนะนำให้ค่อยๆตัดทีละนิดนะคะ เพราะเดี๋ยวตัดสั้นเกินไปแล้วจะแก้ไขไม่ได้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มีแค่นี้ค่ะ จบการรีวิว งั้นเดี๋ยวนุ่นลองใส่ให้ดูนะคะ ลองให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้สักครู่นะคะ ติดสายติด นี่นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้อ่ะติดอีกแล้ว นี่นะคะ ลายซีเขาก็จะประมาณนี้เลย ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ ผู้ชายก็ใส่ได้ คือเส้นเขาก็แบบเส้นใหญ่ๆเท่ๆนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากแบบได้เป็นลายอีกสีหนึ่ง เดี๋ยวนุ่นลองใส่ลองเทียบให้ดูนะคะ ถ้าอีกสีหนึ่งอ่ะ ก็จะประมาณนี้ เขาก็จะแบบ นะคะ อีกสีหนึ่ง ก็ลองดูได้นะคะ เผื่อใครสนใจเนาะ เขาก็สวยนะคะ เป็นหัวลายซีนะ ใครสนใจก็ อ๋อ ลืมแจ้งนะคะ ตัวนี้นะคะ ความยาวของเขานะคะ ได้ถึง 46 นิ้วนะ 46 ไหน 46 นิ้วก็คือสุดตรงนี้เลยนะคะ เมื่อกี้นุ่นลองวัดแล้วประมาณ 46 นิ้ว แต่ถ้าเกิดแบบว่า ช่วงที่เขาเจาะมาให้นะคะ รูแรกก็ประมาณ 42 นิ้ว ก็ใครลองดูลองชมได้นะคะตัวนี้